สวัสดีครับ วันนี้สิพาพี่น้องมารู้จักกับ พืชน้ำชนิดหนึ่งครับ ที่เฮ็ดให้น้ำใสนะครับน้ำบ่เสีย นะครับสรรพคุณมากมายครับพี่น้อง นี่ครับ กบ นาเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับในบ่อปลานะฮะ อ่ะมาเบิ่งครับพี่น้องว่า มันดีจังไดแน่นะครับ พืชชนิดนี้ก็คือ จอกแดงญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับปลากระมักพี่น้องเฮ็ดให้น้ำใส ปกติบ่อนี่น้ำขุ่นครับน้ำจากขุ่นแทบเห็นตัวปลานะฮะ ผมซื้อมาแค่บ่กี่ บ่ถึงเดือนพี่น้องบ่ถึงเดือนนะฮะ ซื้อมา สองสาม โลนี่แหละนะครับ แป๊บเดียวขยาย อย่างรวดเร็วครับ นี่แหละครับเฮ็ดให้น้ำใสครับเห็นตัวปลา แล้วก็เป็นอาหารของปลาได้ดีพร้อมนะครับ สังเกตเบื้องรากมันครับ รากจะสั้นๆจากปกติรากจะยาวนะฮะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับว่าสั้นแนวใดนะครับในบ่อนี้นะฮะ นี่ครับกบก็มักพี่น้องนะฮะ นี่แหละครับผมก็ปล่อยให้มันขึ้นหนาๆครับเพื่อให้มันบำบัดน้ำให้เสีย ปกติเลี้ยงกบน้ำสิขุ่นพี่น้อง น้ำสิขุ่นเน่าเหม็นนะฮะ หลังจากเอาผักตัวนี้มาปุ๊บนี่ เอาดอกจอกตัวนี้มาปุ๊บนี่ ผิดหูผิดตาพี่น้องนี่ครับ กบก็อารมณ์ดีบ่เสียบ่เป็นโรคนะครับ นี่ครับก็สามารถ เกาะง่อยได้นะฮะ นี่ครับ อันนี้คือบ่อกบนะครับ บ่บ่อกบหรอกครับบ่อปลาแหละนะครับจะเลี้ยงกบนะครับอันนี้บ่อง ที่ให้อาหารมันครับ ที่ให้อาหารกบนะครับบริเวณนี้ อยากจะกินก็ให้บริเวณนี้นะครับปล่อยเนื้อที่ประมาณไร่กว่าๆนะครับ นี่ครับ ปกติบ่อเลี้ยงกบนี่สิฮู้เลยครับว่า กินบ่ต้องพูดถึงครับ มันจะเหม็นนะฮะ หลังจากเอาเนี่ยมาลงปุ๊บแค่นั้นแหละครับพี่น้อง ใสครับ มาเบิ่งครับ นี่ เดี๋ยวมาดูรากครับ รากว่าจะสั้นหรือยาวนะฮะ อันนี้เป็นสีเขียวพี่น้อง นี่ฮะเบิ่งหากพี่น้อง ปกติปกติรากนี่ยาวประมาณเป็นเป็นคืบเด้อครับ นี่ครับปลามันกินครับ ปลาเล็กๆมันจะกินรากของมันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับ ที่บ่มีปลาปลาหน่อยรากสิยาวพี่น้อง รากก็สิยาวหลายนะฮะ อันนี้คือ อยู่บ่อปลามันจะเขียวครับพี่น้อง แต่อยู่กลางแดดอยู่ไร่นามันสิ อีกบ่อหนึ่งมันสีแดงครับ เพราะว่าบ่มีร่ม อยู่นี่มีร่มไม้พี่น้องจะมีร่มไม้มันทำให้เขียวนะครับ พันธุ์เดียวกันครับแต่ว่ามันมีสองสี สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ นี่แหละครับกบกับปล่อยแบบนี้แหละครับพี่น้อง ปล่อยอยู่ตามธรรมชาติของมันแล้วแต่ กบก็กินนะครับ ขอบอกกบก็กินนะครับ เพราะว่าผ่าท้องออกมามาทำอาหาร ก็มาดูรู้ว่าอ๋อมันกินไอ้นี่ด้วยเหมือนกันนะ มันก็กินแหนแดงกินอันนี้แหละ ดอกจอกญี่ปุ่นนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับมันนี้ผมตักขึ้นมาครับ เพื่อเอามาแจกจ่ายกับพี่กับน้องแน่นะฮะ แล้วก็ขายแน่นะครับ ถุงนี่ประมาณห้าสิบบาทครับ ถุงนี้มันห้าสิบบาทประมาณกิโลนึงนะครับ นี่เบิ่งครับหลายซ้ำใดนะฮะ เทให้ดูชัดๆว่ากระมังหนึ่งนะฮะ นี่ครับ เกือบเต็มกระมังครับ เพียงห้าสิบบาทนะฮะ อันนี้ก็บ่ตั้งใจจะขายหรอกพี่น้องแบ่งปันไปสละนะครับ นี่ครับตักขึ้นมาไปย่างไปอีกบ่อหนึ่งครับ มันดีดีตรงที่ว่านี่ครับ มันดีกว่าพวกตบนิดหนึ่งคือมันลื้อก็ลื้อง่ายครับจำกำจัดก็ง่ายนะครับ อ่ะเสียบให้เบิ้งครับ อีกจุดหนึ่งนี่ นี่นี่บ่อหนึ่งบ่อกลางแจ้ง ไม่มีต้นไม้ปกคลุมนะฮะ มันก็สีแบบนี้ครับ มันก็จะสีแดงแบบนี้ เบิ้งน้ำพี่น้อง ใสครับ ปกติบ่อนี่สิขุ่นครับพี่น้องสิขุ่น นี่ครับ ให้ดูรากครับ ให้ดูราก ยาวแค่ไหนนี่ครับ นี่ปลาบ่มีครับบ่อนี่มีน้อยมาก แต่ปลาไม่เยอะ รากก็จะยาวนะครับ สังเกตว่ายังไงครับ ถ้าบ่อใดมีปลาหลายนี่หากก็จะบ่หากก็สิกุดครับ แต่ตัวไหนปลาบ่หลายรากก็สิยาวนะครับ มันก็ซอยกำจัดอิหยังกับตะไคร่น้ำบ่นะครับ นี่ครับดำๆนี่ฮะ มันก็ช่วยกำจัดให้มันใสขึ้นนะครับ ก็ลองเบิ่งพี่น้อง ไปลอง search หาเบิ่งครับ ถ้าไผหาบ่ได้ก็ทักทายมาได้ครับ เดี๋ยวให้เบอร์ไว้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ครับ เจ็ดศูนย์สาม ศูนย์ห้าศูนย์ห้า ศูนย์แปดสี่ ครับ เจ็ดศูนย์สาม ศูนย์ห้าศูนย์ห้า ทักไลน์มาได้ครับ เบอร์นี้ฮะ สนใจสิส่งให้ก็ว่ากันไปนะครับสจักโลจักหยังนะครับ หรือไผอยู่ใกล้พิกัดบ้านหนองหลวงครับอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครกะ มารับได้เลยครับรถแลกแจกแถมครับพี่น้องนะฮะ นี่จุดหนึ่งครับ ในนาข้าวในนาข้าวสีชมพูนะครับ นี่ ในนาข้าวก็ได้เด้อครับ นี่ เบื้องน้ำครับ ใสครับนะฮะคือมันดีอย่างหนึ่งคือผมมักตรงที่ว่าปลาหน่อยมันบ่ฮ้อนแดดครับ มันไม่หลบมันหลบแดดได้ด้วย ที่หลบซ่อนตัวนะครับ ของปลาซิวปลาหน่อยปลาเข็งปลายังเฮานี่แหละ เวลาแดดฮ้อนก็บ่ฮ้อนครับ เพราะว่านี่มันเป็น เป็นม่านบังแดดได้ดีนะครับ เป็นทั้งอาหารเป็นทั้งร่มเงาให้ปลานะครับ นี่ครับตัวนี้ก็มีปลาหลายอยู่ครับ สังเกตเบื้องรากครับนะฮะนี่ สวยงามครับ อ้าวนี่แหละครับพี่น้องสำหรับผู้ใดสนใจกะ ลองไปเลี้ยงครับโดยเฉพาะตู้ปลาด้วยครับ ตู้ปลา หรือบ่อปลานะครับ เห็นบอกว่าไก่ก็กินเป็ดก็กินว่าสั่นพี่น้องผมก็ทำเลยลองว่าเป็ดไก่กินดีซ้ำใดนะครับ เขาว่าเป็นพืช กินได้ทุกอย่างนะฮะ อ่ะไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับจอกอีกชนิดหนึ่งที่มีหน้าตาค่อนข้างสวยงามประมาณนี้เลย อันเนี้ยคือจอกแดงญี่ปุ่น จอกแดงญี่ปุ่นเนี่ยก็เนี่ยลักษณะของเขาก็ใบกลมๆเล็กๆนะรากไม่สั้นไม่ยาว ประโยชน์ของเขาก็เยอะอยู่นะ รากของเขาเนี่ยจะเข้าไปช่วยดูดซับฝุ่นตะกอนภายในบ่อนะ เพิ่มออกซิเจน แล้วก็เป็นที่หลบภัยให้กับน้องปลาได้ด้วย และที่สำคัญอ่ะคือสวยประมาณนี้เลย เลี้ยงในบ่อก็ดี เลี้ยงในตู้ก็ได้ สวยหมดนะ แต่ถ้าเกิดว่า เราเลี้ยงในร่มนะ มันก็จะเป็นสีเขียว แต่ถ้าโดนแสงแดดก็จะแดงประมาณนี้นะ